ขอครับผมดอกแรแ hm ่งมานครับผมเขามาไม้เก่าคือเก่าครับผมวัอนี้มาหลอถเฮ็ดกอคือเก่านะครับอนกะทินจังเนาดูกลงงานจ้ะดืนแดงดีอ่อนดบดคืนซสดเจง สวัสดีครับผมสวัสดีเอฟซีทุกคนทุกท่านนะอาจันชามารับชมสังมจิกพาลุยจ้าสวัสดีพ่อใหญ่แมยศเอฟซีทุกคนทุกท่านครับผมจ้าทั้งที่อยู่ในประเทศแล้วก็ต่างประเทศน้ำเนาะจ้าครับผมมื่อวานพอก,กันวันที่สิบเก้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้ามื่อวานเมื่อกก็พกกิกะอะภาเขาปลาฮาเฮ็ดคือเก่าเนาะแต่ว่าเขาสีมาแบบแบบฝ่าเฝ้าอยเนาะแม่นครับผมว่าเขาจะไปเตรียมต้นกระถินเนาะจ้ามื่อวานบุญกระถินบ้านแมื่อกจ้าเมื่อห้อมเนาะ ครับเมื่อนี้เป็นมืองโอมมื่ออื่นเป็นมืองถอดเนาะเมื่อแรงกับเซมี่มอลำสิงห์นะจ๊ะพี่น้องกะเมื่อนี้เมื่อกี้ก็เม่อกี้ปลามาหาเห็ดพิกัดปลาแด่ปลาลางท้องเมฆครับผมอุบลไหคาเพื่อผลิตจังหวัดอุบลคือเก่าครับผมจ้ะบริข้นผู้ขึ้นเขานะจ๊ะเพราะว่าเขาก็หาแบลฝ่าวเนาะฝ่าไปฝัากลับจ้ะไปหลุนไปตามก็เมื่อกี้ก็เมือกี้จ้ะเมื่อนี้วาสิได้สีมันบอมาแบลฝ่าสิมีเห็นอะไรเก็บแน่เนาะไปเลยจ้ะไปครับผม ขอบคุณผมดอกแรกแห้งมันครับผมเขามาไม้เก่าคือเก่าครับผมมือนี้เขามาหลอเฮ็ดกอคือเก่าแหะครับผมตึ๊บโอ้หอดงานีคือเก่าครับจ้าสวยๆซีมันได้แกงมะนาวอัอนี้กระต้าน้อยเขาจอกบานเป็นไงเด้ครับเมื่อกี้เขียนขึ้นไปหนึ่งสิเมื่อกี้เข็นโอ้ยม่วงทีแกงได้ผลเขาอิ่มผลมาเลยดอกเงี้ยแห้งนี่ครับผมเขาจุนพูนเลยบางนี่ คือฮักเครื่องทองเพ่นเมืองอะไรกี่ตัวทองขาวอโลดนั่นดิโอ้แมนอีนดีครับผมเดีเขากำลังผลไปตอกผลตกแห้งครับเพื่อนนี่จากโดกพอดีแล้วก็มาโด่กวนมันพึ่งกรอนนี่เนาะคนตกแห้งเนาะกเมื่อคืนนี่ละตกเบดขึ้นสดเจ๊นกซองมือล้วครับฝนตกครับผมสมเซื่อนดีขนาดปลาครับผมฝนตกเบิดขึ้นขี้นอง ดีนี่กอเตอยดีในกอเตยเริ่ยดินเปียกดีเนาะฝนตกดูจ้ะนี่จ้าลองยูอันเนตยเนาะจังใด้เกินห้อยกิ่งเนาะเกระเบิดเนาะสามาคือแสบขึืน้นหนอกันเนาะพน้น หูเห็ดของขาวดอกนี้ขึ้นอ่ะอุ้ยกำลังดีด้วยครับนี่แกงเขาพิกเขาเกลือดีครับผมจ้ะอุ้ยดอกครับผมเรียงเอาต้องจ้ะมันก็จะเสียงไอ้กดกลองส่งเทอดเฮ็ดน่ะจรงว่าขาวๆุ้เห็ดลั้งแหละนะเมื่อกี้ก่อน ซาเลตัวนี้เนาะซาเล่ออกไม่ซาเล่ครับผมอาซาเล่บ้านไหนอ๋ขาทานี่ดอกบ้านอะอะไรอยู่บ้านจังหวะแข็งดีอยู่เลยอะน่ะทองกระยังขาอู้หกอดอ่อนต่อนเลยตัวนี้เพื่อนเฮ้ยบ้านสี่ตัวน้องมือนเลยเนาะ จทำคุณหลาดเด้อครับผมมานอาหารเด้อจ้ะอุ่นกระถินจ้ะให้เนาะเมื่อกี้กระติหาแบบฝ่าวสาเมื่อเหตุต้นกระถินคือกันละเนาะแน่นครับผมเอาครับผมวันนี้หาแบบฝ่าวับผมพูดอีกเมื่อกี้คุณคุณครับผมเพราะว่าคนจะนี่ก็เลยตึงอ่ะใช่ละอือ งามไปไนะกลูกว่าพอนี้่กับหลานเออ,เอ,อเอาำอาาอกงนะ่ง่ามดีอดอกครับผมส่งเฮ็ดหายากพ่อด้เกงเนาะพ่อเกงพ่อคริบจากพี่หนองมาวา่านผไม่คลิบเนาะเี่ครนบอย่ยีค อุ้ยเอาไหนบ่เลยตั้งวันที่ไรผิดเสือชอบบ่เลยถอนแล้วเลยได้ไหมน้ะบานแห้งฝนกะหั่เมื่อวานเท่ากับไรมากินบ่ได้ก็ไปเห็ดก็นี่ครับผมไปปั่นหอยเสือขางหัวเนาะงนี่จริงจริงเสียดายเด้อถอดเลยจ้าอือ ของาาก็มาแล้วพ่อลุ้นด้วยมันโบสวยอ,อ,อกไงโอ้ยรุ่นจูมสิเห็นบอลนู้น,พ,นพี่น้องจิงวานี้เนีย่ยพ่อพอเห็นจูมเลยครับผมไป,ไปครับรุ่นน้อกันไปครับวันนี้นี่ครับผมเขอ,มองบมะลาบึงเฮ็ดเองไหนครับผมเป็นละดอกนึงครับผม ถึงสีบานกรบบานถือฝนน้ำเหรอครับถึงสีบานก็ถือฝนผอมบ่ถือฝนผอมครับผมพุ่นดอกจูมิจิจูมพึ่นก็มีอยู่จ้ะอยียงงามเนาะจ้ะพึ่งขาวด้วยครับนี่งตุบหมอกด้วยเถิดขาพันชันจ้ะอุ้งคู่นี่ครับผมตัวนุ่มๆก็บนี้ครับผมน่ารักน่ารักน่าแกงแต่ตึน ก็แดงอีกก็แดงอีกครับผมโม้ดอครับผมคดนกินลั้าวหลังขาหัวอบ่หหัอืมจูเลยนี้ก็เพ่นน้นี่เพ่นขงข้างข้ากิเพ่อนขึมดากุ้หม่น่อยข้ายข้างหงาแล้วขึ้นทั้งข้างเลยเนาะนี่จ้ะ ลังค่าหออัวก <laughs> ็เก่าโดนกินนาะมากินชวน่วงฝนตกลางค่าหัวกับเปียปกเ <laughs> จ้ะอยู่ลังคาแบงบ่หัวแต่แบงฝานงานเขาต่งานดอกฝวกีบก่อนมดดินทั้งกดกอกีบไนี้เอาครับผมหาแตเอาฝ่าวไป <laughs> ดกันมาสีร้ายป็นไดครับผมใช้เต็มหร้ไดละอู้เขทาท่า่ะ พูดจีิว being <though> ่าไม่กินเกลี้ยงเห็ดโกอก็เห็ดอินเดียได้แฉะเฮ็ดแดงหนากระแฉะไอีกแบบนหนึ่งแล้วเมื่อกี้ขันมากนี่เหมเฮ็ดแดงหนาจ้ะคันมากก่อเห็ดโกอจ้ะแน่นมากเฮ็ดแดงหนาเนี่ยก็ใส่โบวานสู่สู่เดงกอบ่ได้ข้าวบ้านครับผมแต่คนผิบอบกรอบนะครับผมสำหรับคนบ่มมากกับพอดีครับผมหนุ่ม bút thảo xì mà ui, có đại rồi iphone hả? đâu? Đó. Ừ, đó này. Ừ, Xuống cơ. Đọc này ngon lại nào. chưa chọt. đi khang này ít ạ. To mạnh, nhỏ mạnh này. Ba mẹ này, này Ừ. ô ừ. ừ, có lại. ธรรมาดาลลยอยู่ปลาอีกเดี๋ยวจะลูกหน่อยขึ้่อนเหม,มือนจะท,ทะทั้งนบเห่าเพราะท่านีเห็ดผงออกายเนาะนี่ครับช่วงนี้ฝนมันเลี้ยงไร้ฝนนักแหงจ้ะเห็ดผงอาจีพถิมไทยรายการวเทย์ครับผมเก็บหอดปีใหม่คือปีั้นเนาะนี่ครับปีก่อน เดืนทันว่าแห่งออกหลายมาติทีก่อนอือจูบกันสะออนข้าวบ,ขขบีบได้ผลเปลือกขีดตรงเปล่อนย <c oughs> ังไงผลตขึ้นมัขึ้นเองนะแหงอือทำขึ้นนแห้งจังบิดคืนซอดแจง้งดีเลืจงเวงเียนผนบดีตบานเดอนคี้บานงามไปเลยบานสวยบริมากเหมือนึ่งบานงามเนาะจ้ะ ขาเพื่อนแมงกินเจอดิ่ดอันนี้เราเคพูดเรื่อยๆก้ขาดอกนี่ข้างอ้ดิ็ยน้ตัวแมนเอาตตัวก็เออตัวนก็กระเด็จิตทั้งั้งไหนเนาะจังเอาทั้งขางมเพิ่มแล้วก็เิ็ยตัวตัวเพิ่งดติดแงแสบอีกช่นนี้นึ่งแต่เพื่นอาออกว่ค่อยหลยได้ครับผมแมนจ้ะ <laughs> <Slicke ım Laser> rita จ <made> <confused Hawaiian> <reais> ุ้งนึงโดนเลียหลังคาไปนี่จ้ะจุ้งก่อนเด้อบ้านนี่งามดีขนาดไหนงามสวยจ้ะโผล่ดอกรูปจุ้งเมื่อกี้ตรงๆ ตรงไปแล้วเลี้ยวยังไม่ได้เลี้ยวหัไม่จุ่มเพิ่นหักไรค่ะจุ่มมันก็งามจ้ะจุ่มแดงดีนเนาะแดงจ้ะมีท,ทั้งโพนที่อ่ายเราไหมอนะไรนี่ทั้งโพนที่เพิ่นดูสูงแท่เพิ่นี่แหละน้ำท่วมเลยน้ำฝนตกดูไรดูไรบ่ เนี่ยพอกกิกพระท่านไม่หยังอยู่คือสลีนพันไปเถอะนอนมั้ยไงจ้ะเดี๋ยวนี่คือนอนถ่าหนักฝนหนักหนาวป่ะนักหนาวเปลือนขนาดนั้นเนี่ยจ้ะเฮ็ดกับข้าอ่อนคือขนบอจ้ะเด็กรักรัมพองร้านแห้งจ้ะ ตรงนี้เฮ็ดหายากกันด้ยตรงนี้โดนบ่ะอุ้ยไม่คิดโบห็นตัวนี้งามอยู่ไม่แท่นแท่นพี่เนาะแท่นดองหันบ่จ้าเดี๋ยวไม่ได้บดไปโอ้แดเนาะแดกซื่อๆจ้ากระต้ายโดนไหมปั๊บ ยไม่จิชาง้างใหนางนอีเด้ตัวนี้ได้ยูบ่แวเพิ่งปเช่าช่อ่ะตัวตัะตัวตัวนี้ตนี้ขายาวขยแ้วคุณได้ท่าขาเ้ดอกนี้อเลเดียวมันไปเช่อแล้วมนกินเลอาวหอยมนกินอ้าวเพียงแ่เปิดเนี้ยแะอันี้ก็เม็ดเคียวหันที่งยปังาเลย นี่ก <aro> ็แดงนะค่ะเกลือป้าเนี่ยเศษไหลเศษจริงๆเห็นน้อยนะก็จังได้จุ่มเพิ่นที่ไหนโอ้สมบูรณลดูตัวละไม่ว่าสิบูสมบูรณ์จ้ะโอ้หักเลยจ้ะกรอบแน่นเลจ้ะไม่กรอบเลยของเครือเอะไรโมยแยงเนาะมาสองคนเลง เยรับเน่อยที่าอวยกลับแล้วครับผมหมองหาบดหมองหาน้ำอีกมองหนก็เาฟนําวน้ำครับวันนี้จะพาทัสรทางลูเมื่อครับผมืันนี้ก็ได้ไปไกลแล้ครับพาแถวปลาบานที่เาล้วครับผม สวยงามเนาะบานสวยจ้ะดอกมแห้งสวยอ่ะถึงงามเลนาะจ้ะหลังเดี๋ยวเรางามอีกครับจ้ะจ้ะบานงามเนะ<ง>าะเดี๋ยวแม่งกินน,น้อยนนึงถองเกาก็คนใดดอกครับจ้ะอ้าวครับผม ได้เวลาสรุปผลงานแลยยนนนว้วครับผมยอดได้ยอดมันไม่กี่เมือนี้มาแบบฝ่าว่าครับผมพอได้จ้าพี่น้องพอได้พ่อน้าพี่น้าลองช่วยบอได้ขาดคลิปหน่อยเนาะแม่นครับผมตอนแร้ออซิเกต้าเนี่ยเต็มเลยจ้ชาพี่น้อ,นอนงกนะ่ะ,ะเลยเหลือเนาะเหลือเดี๋ยวมาใส่ตาเนี่ยก็เลยถอนซะกันตาพี่น้องให้ได้ตาหนึ่งเต็มเต็มหน่อยเนาะแม่นครับผมจ้ะตาเนี่ยก็เลยบ่มีเห็ดเด้จ้ะไม่ม่เลวได้หนึ่งตะกะกลางกลางชา,า,า,าพี่น้อง ลักๆก,ก็จะเป็นเฮดแดงหนานโอ้ลักๆก,ก,ก็จะเป็นเฮดแดงโกเแดงโกกับแดงหนาจ้ะพี่น้องอันนี้แดงกอันนี้แดงหน,นาเนาะเฮดหนาเลก็มีบลายดกนะอกเนาะครับผมประมาณชิฮะดกอกปะเฮดผึ่งขาวผึ่งขาวกับบหลายดอกคือกันจะ้ะผึ่งดำบ่มีจกักดอกก็ทื้ว่ามานบ่ขาดคลิปจ้ะพอไเด่นาะพอนะเพอาะไงไม่ไงเอฟซีพี่น้องทุกคนทุกท่านนะจ้ะคลิปมื้อนี้เป็นคลิปของวันที่ สิบเก้าเด้อจ้ะพี่น้องสิบเก้ากันยายนสองหาหกเจ็ดจ้ะแม่กิก๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอฝากผลงานไว้อีกคลิปหนึ่งเด้อจ้าถ้าชื่นชอบวิดีโอจังใดก็อย่าลืมซอยกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์กดกระดิ่งน้ำเด้อจ้าเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้าแม่กิก๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังแรงใจคือเก้าละจ้าขอบพระคุณเอฟซี FC, ทุกคนทุกท่านเนาะจ้าที่คอมเมนต์ดีๆขำมาให้กำลังใจแม่กิ๊กกกกับพ่อิ๊จ้า สำหรับคลิปเมื่อนี้ไม่ก,กิกก็พอกิกกะขอฝากไว้เพียงเสมนี้ละจ้ะคอยพอก,กันไหมเมื่อนาว่าไม่กิกสิภาพไปหาอย่างพิกัดไหนเนาะจา้ะน,นี่ไม่กิกก็พอก,พกิกกะขอตร,ระกับานกอนด้อจ้ะเขากลเข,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 ข้ามาสวัสดีจ้าสวัสดีครับผมสวัสดีพญายมิญญ์เอฟซีทุกคนทุกท่านครับผมขอคุดหลายครับผมขอพุณทุกไลท์ทุกแช์ทุกคอมเมนท์ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลัง,ลง,ลงแรงใจให้เก้าหล่ะครับผมขอพระคุดหลายครับผมพอกันไหมคลิปนาครับผมกลางวัน